ค่ำคืนนี้เรือไวท์เพิร์ลล่องลอยอยู่กลางทะเล มินตราสาวสวยอยู่บนดาดฟ้า มือเธอถือแก้วน้ำ มองดาวที่ระยิบระยับ เธอหัวเราะกับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะไม่ใช่คืนธรรมดาของเธอ กฤษผู้ชายที่หน้าตาดีที่สุดในกลุ่ม เขาเดินเข้ามาใกล้ มินตราเริ่มรู้สึกไม่ชอบ มินตรา มาดื่มกับฉันหน่อยสิ เขาพูดด้วยรอยยิ้มเย็นๆ มินตราส่ายหน้า ไม่เอาค่ะ ฉันดื่มกับเพื่อนอยู่แล้ว แต่กฤษไม่ฟัง เขาพยายามจับมือเธอ พยายามลากเธอเข้าไปในห้องเล็กๆบนเรือ มินตราตกใจรีบขัดขืน ปล่อยฉันนะ ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เสียงกรีดร้องแผ่วๆดังขึ้นในเรือ แต่ไม่มีใครได้ยินสักคน กฤษใช้กำลังมากขึ้น เธอพยายามดิ้นอย่างสุดแรง แต่ก็ถูกผลักลงกับพื้นร่างกายเจ็บปวดหัวใจเต้นแรง แต่ความกลัวไม่ได้ทำให้เธอหยุดสู้ ทันใดนั้นเธอถูกผลักลงทะเล น้ำเย็นจับตัว เธอกวาดแขน พยายามพยุงตัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที แต่ทะเลอันกว้างใหญ่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเธอได้ ร่างของมินตราได้หายไปในความมืดของน้ำทะเล บนเรือกฤษหายใจแรง หันไปมองเพื่อนๆ เธอพลัดตกน้ำไปเองนะ ไม่มีใครทำอะไรผิดทั้งนั้น ทุกคนเงียบ เหงื่อซึมทั่วใบหน้า แต่กลางทะเล คลื่นเบาๆ พัดน้ำกระเซ็น เหมือนมีอะไรคอยจ้องมองตลอดเวลา มินตราหายไปแล้วไม่มีใครเห็นร่างของเธอ กฤษกับเพื่อนๆพยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครเห็นหรอก เธอคงพลัดตกน้ำเอง กฤษพูดทุกคนพยักหน้า แต่ในใจไม่มีใครรู้สึกสบายใจเลย คืนแรกหลังเหตุการณ์นั้นเงียบสนิทบนเรือ ชานนท์เดินไปที่ดาดฟ้ามองทะเลมืด แปลกนะ ทำไมค่ำคืนนี้เหมือนมีกระแสอะไรแปลกๆ เขาพูดกับตัวเอง แต่เสียงตอบกลับมีเพียงสายลมแผ่วเบา ปรเมศเดินมาพูดเล่นเพื่อกลบความกลัว เออ กูว่าเธอคงไม่กลับมาแล้วละมั้ง แต่ชานนท์ส่ายหน้าไม่พูดอะไรต่อ กลางดึกเสียงน้ำกระเซ็นเบาๆดังขึ้นใกล้ขอบเรือ ชานนท์สะดุ้งมองไปรอบๆ เสียง เสียงใครกันน่ะ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ราวกับว่ามีใครอยู่กลางทะเล มองเรือนี้อยู่อย่างเงียบๆ น้ำทะเลเย็นจับเท้าเขาเบาๆ แต่พอเขาหันไปมองก็ไม่ได้เจออะไรเลย คืนนี้เป็นคืนแรกที่ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งไม่ยอมให้ไปไหน และกำลังจ้องพวกเขาอยู่ หลายวันหลังเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เรือไวท์เพิร์ลยังคงล่องลอยอยู่กลางทะเล กฤษและเพื่อนๆทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ชานนท์เริ่มรู้สึกแปลกๆ ค่ำคืนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงใดๆ มีเพียงเสียงคลื่นกระทบลำเรือเบาๆ แล้วเสียงแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น อืม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ชานนท์สะดุ้งหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร มึง มึงได้ยินอะไรไหม เขาถามปรเมศ ปรเมศแค่หัวเราะ กูไม่ได้ยินอะไรหรอก มึงคงเพ้อเจ้อ แต่เสียงนั้นดังชัดขึ้น คราวนี้เหมือนผู้หญิงกำลังร้องไห้ อืม เจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน ชานนท์เริ่มกลัว ร่างของเขาสั่นไปทั้งตัว เขาเห็นเงาสีขาวที่ลอยอยู่กลางน้ำไม่ไกลจากเรือ ผมยาวเปียกน้ำปิดบังใบหน้า ดวงตาขาวโพลนจ้องเขา ปรเมศหันมอง ไม่เห็นอะไร แต่ชานนท์แน่ใจมันคือมินตรา วิญญาณของเธอกำลังตามพวกเขาอยู่ กลางคืนนั้น ชานนท์ไม่ได้นอน เสียงคร่ำครวญของเธอดังวนอยู่ในหัวของเขา เขาเริ่มรู้แล้วว่า เธอไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปอย่างง่ายๆ หลายคืนหลังจากมินตราหายตัวไป ทุกคนพยายามทำตัวปกติ แต่ชานนท์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ กลางดึกเสียงคลื่นกระทบลำเรืออย่างชัดเจน แล้วมีเสียงแผ่วเบาแทรกเข้ามา ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ชานนท์สะดุ้งหันไปมองรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ปรเมศหัวเราะ มึงเพ้อแล้วมั้ง มึงเพ้ออีกแล้ว แต่ชานนท์แน่ใจเสียงนั้นไม่ใช่ความฝัน เงาสีขาวปรากฏอยู่บนผิวน้ำไม่ไกลจากเรือ ผมยาวเปียกน้ำปิดใบหน้า ดวงตาขาวโพลน จ้องเขา ชานนท์รู้ทันที มินตรา วิญญาณของเธอกำลังตามพวกเขาอยู่ คืนนี้ ชานนท์ตื่นทั้งคืน เสียงคร่ำครวญของเธอก้องอยู่ในหัว วนซ้ำแล้วซ้ำอีก มินตราไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงอย่างง่ายๆ คืนหนึ่งชานนท์กำลังเดินตรวจสอบเรือ เห็นแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำ เขาเหลือบไปเห็นรอยน้ำเปียกบนดาดฟ้า เริ่มจากบันได ทางขึ้นแล้วก็ลากยาวไปถึงห้องโถง นี่ ใครเดินผ่านตรงนี้นะ เขาพูดกับตัวเอง แต่ไม่มีใครอยู่บนเรือ ปรเมศเดินผ่านมา เห็นรอยน้ำ เฮ้ย มันเปียกแบบนี้ได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง ชานนท์ส่ายหน้า กูก็ว่าอยู่แล้วละวะ มีบางอย่างอยู่บนเรือนี้จริงๆ ลอยน้ำยาวขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงหน้าห้องของกฤษ ชานนท์สังเกตว่ารอยน้ำเหมือนใครเพิ่งลุกขึ้นจากน้ำมานอนบนพื้น กฤษหัวเราะเย็นๆ บ้าแล้ว รอยน้ำธรรมดาเอง แต่ในใจของเขาก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัว กลางดึกเสียงหวีดแผ่วเบาดังขึ้นจากทางเดิน เจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกิน ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ชานนท์วิ่งไปดู แต่ไม่ทันเห็นเพียงเงาสีขาวลอยไปกลางทะเล และรอยน้ำบนดาดฟ้าก็ยังคงเปียกชื้นเหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่าน คืนนี้เป็นคืนแรกที่ทุกคนรู้สึกชัดเจนว่ามินตรายังอยู่และกำลังเฝ้าดูพวกเขา หลังจากเกิดรอยน้ำประหลาดบนดาดฟ้าทุกคนบนเรือเริ่มหวาดกลัว ชานนท์พยายามเตือนเพื่อนๆ แต่กฤษยังคงทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนหนึ่งประเมศเดินมาตรวจเรือคนเดียว เสียงคลื่นกระทบลำเรือเบาๆ แต่ทันใดนั้น ก๊อก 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 เสียงเหมือนใครเคาะใต้เท้า เขาหันไปมอง แต่ไม่มีอะไร แล้วร่างเงาสีขาวโพลนโผล่ตรงกลางทางเดิน ผมยาวเปียกน้ำปิดใบหน้า ประเมศตกใจ ถอยหลัง แต่ไม่ทัน มือเย็นเฉียบของวิญญาณจับแขนเขา เจ็บเหลือเกิน ฉันเจ็บเหลือเกิน ช่วยฉันด้วย ปรเมศกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยินเขา ร่างของเขาถูกดึงออกจากดาดฟ้า น้ำทะเลที่ปั่นป่วน กฤษและชานนท์เห็นเพียงฟองน้ำที่ผุดขึ้นกลางทะเล ปรเมศหายไป และไม่มีใครพบอีกเลย ชานนท์หน้าเสีย มินตรา มันมาแล้วจริงๆ กฤษพยายามปฏิเสธ แต่ใจเขาเริ่มสั่น เขารู้แล้วว่าวิญญาณของมินตราจะไม่ปล่อยใครไว้ หลังจากปรเมศหายไป ทุกคนบนเรือเริ่มหวาดกลัว ชานนท์ตื่นกลางดึกหลายครั้ง ฟังเสียงคลื่นและเสียงบางอย่างที่เรียกชื่อเขา ชานนท์ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บ ฉันทรมานเหลือเกิน เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนทำให้เขาสะดุ้งทุกครั้ง กฤษพยายามทำตัวเข้มแข็ง ไม่มีอะไรหรอก เธอตายไปแล้ว แต่รอยน้ำบนดาดฟ้าก็ยังปรากฏขึ้นทุกคืน และบางครั้งเห็นเงาสีขาวลอยอยู่บนผิวน้ำ คืนนี้วิญญาณของมินตาเริ่มแสดงตัวขึ้นอย่างชัดเจน เธอปรากฏตรงทางเดิน มองทุกคนด้วยดวงตาขาวโพลน มือเย็นเฉียบแตะราวบันได หรือขอบโต๊ะทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสั่น ชานนท์พยายามพูด ทุกคน มันอยู่บนเรือจริงๆ แต่กฤษพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน บ้าไปแล้ว เสียงลมเสียงคลื่นทั้งนั้น ตาฝาดไปแล้วมั้ง แต่กลางดึก เสียงกรีดร้องแผ่วๆดังขึ้นอีก คราวนี้เหมือนมินตราเรียกหาใครบางคน ทุกคนเริ่มตระหนักไม่มีใครปลอดภัยบนเรือลำนี้ คืนหนึ่ง เรือไวท์เพิร์ลจอดลอยอยู่กลางทะเล ไม่มีลมไม่มีเสียงใดๆ นอกจากคลื่นเบาๆ แต่แล้ว ก๊อก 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 เสียงเคาะดังมาจากใต้ท้องเรือ ชานนท์สะดุ้งหันไปมองเพื่อน ได้ยินไหม ใครอยู่ใต้เรือน่ะ ปรเมศก็ไม่อยู่แล้วนะ กฤษยืนตัวแข็งและพูดว่า เสียงธรรมดา เรือสั่นเฉยๆละมั้ง แต่เสียงนั้นชัดขึ้น คราวนี้มีเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วเบา ชานนท์ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บเหลือเกิน น้ำรอบๆ เรือเริ่มปั่นป่วน ราวกับใครกำลังไต่ขึ้นจากน้ำ ชานนท์เห็นเงาสีขาวลอยขึ้นมาจากน้ำ ผมยาวเปียกน้ำปิดใบหน้า ดวงตาขาวโพลนที่จับจ้องเขา กฤษเริ่มรู้สึกกลัว เขาพยายามขยับตัว แต่เหมือนมีแรงบางอย่างทำให้เขาก้าวไปไหนไม่ได้ ชานนท์กระซิบ มินตรากำลังตามทุกคนแล้ว ไม่มีใครปลอดภัย เสียงเคาะยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ราวกับเตือนให้ทุกคนรู้ว่าวิญญาณของมินตราอยู่ทุกที่ และไม่ยอมให้พวกเขานั้นไปไหน หลังจากเสียงใต้ท้องเรือ คนบนเรือเริ่มหวาดกลัว ชานนท์พยายามเตือนเพื่อนๆให้ระวัง เธอตามทุกคนแล้ว เธอตามพวกเรา อย่าเดินคนเดียวนะ แต่บางคนกลับไม่เชื่อ พยายามหัวเราะกลบเกลื่อน พดลเดินไปดาดฟ้าเพียงลำพัง หัวเราะเยาะความกลัวของชานนท์ มึงบ้าไปแล้วมั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ทันใดนั้นร่างเงาสีขาวก็โผล่จากเงามืด ผมเปียกน้ำปิดใบหน้าดวงตาขาวโพลน จ้องมาตรงนพดล มือเย็นเฉียบจับแขนเขา นพดลกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่ทัน ร่างของนพดลถูกดึงหายไปกลางดาดฟ้า ชานนท์ตะโกนเรียกแต่ร่างของนพดลก็หายไปกับทะเล เขารู้ทันทีว่า นพดลกลายเป็นเหยื่อของมินตราไปแล้ว กฤษเริ่มกลัวจนตัวสั่น แต่ยังพยายามปฏิเสธและปิดบัง เรื่องบ้าๆ เธอตายไปแล้ว ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริง แต่เสียงคร่ำครวญของมินตราดังรอบเรือ เจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกิน คืนนี้คลื่นทะเลสงบผิดปกติ แต่บรรยากาศบนเรือกลับหนาวเย็น กฤษเดินไปดาดฟ้าเพียงลำพัง ใจเต้น ทันใดนั้นเงาสีขาวปรากฏขึ้นตรงกลางดาดฟ้า ผมเปียกน้ำปิดบังใบหน้า ดวงตาขาวโพลนจ้องเขา ชานนท์ซ่อนตัวอยู่มุมหนึ่ง เห็นทุกอย่างแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ กฤษพยายามพูดเสียงแข็ง มินตรา เธอตายไปแล้ว เธอปล่อยฉันไปเถอะ แต่เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ทุกที เสียงกระซิบที่แผ่วเบา แก แกทำฉันเจ็บ ใครที่ทำฉัน มันจะต้องได้รับผลกรรมของมัน มือเย็นเฉียบ สัมผัสไหล่ของกฤษเขาสะดุ้งกรีดร้องสุดขีด แต่ไม่มีใครได้ยิน แรงดึงของวิญญาณทำให้เขาก้าวถอยไปไหนไม่ได้ คลื่นทะเลซัดแรง น้ำปั่นป่วน กฤษพยายามดิ้นรน แต่ถูกดึงลงไปใต้ท้องทะเล เสียงกรีดร้องของเขาแผ่วหายไปกับลมทะเล ชานนท์แอบมองด้วยความสยอง รู้ทันทีว่าไม่มีใครบนเรือจะรอดจากวิญญาณของมินตราไปได้ หลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้าสุดท้ายของกฤษบนเรือไวท์เพิร์ล เรือไวท์เพิร์ลกลับลอยอยู่กลางทะเลอย่างสงบ แต่ความเงียบไม่ได้หมายถึงว่าความวุ่นวายจะจบลง ชานนท์อยู่คนเดียวบนเรือ เห็นเงาสีขาวลอยไปลอยมาผมยาวเปียกน้ำปิดใบหน้า ดวงตาขาวโพลนจ้องเขา เสียงคร่ำครวญยังคงดังแผ่วเบา เจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกิน ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เขารู้แล้วว่าวิญญาณของมินตราได้ล้างแค้นทุกคนหมดแล้ว ไม่มีใครรอด ไม่มีใครหนีพ้น เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นคำเตือนกลางทะเล ผู้คนที่ผ่านตรงนั้นเล่ากันต่อว่า กลางคืนจะเห็นเงาสีขาวลอยอยู่บนผิวน้ำ และได้ยินเสียงแผ่วเบาที่คร่ำครวญของหญิงสาว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บ ฉันทรมานเหลือเกิน ทะเลยังสงบ แต่ความแค้นของมินตราไม่มีวันจางหาย